สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ วันนี้ วัน เสาร์ ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ ท่านลองฟังดูนะครับต่อไปนะครับการที่เราจะกู้ยืมเงินนะ การที่เราเราจะกู้ยืมเงินเนี่ยเขาจะมีสัญญามาให้เนี่ย อ่า อ่าพี่น้อง ประชาชน ชาวไร่ชาวนา เออ ชาวเกษตรกรรมเกษตรกร เออ จะกู้เงินจะ อะไรใครเนี่ย การทำสัญญานะ ต่อไปเราจะต้องทำสัญญาแบบว่า คือ ถ้าเกิดว่า เขาเรียกยังไงเดีย ถ้าเรากู้มาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์ น้ำท่วม หรือว่าภัยแล้ง หรือว่าจะ พืชไร่เป็นเชื้อโรคนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงเออ หมูเห็ดหมูเป็ดไก่อะไรครับ แพะวัวควาย เป็นโรค อ่า หรือว่าไอ้อะไรพืชไร่ศัตรูพืชมากินอ่าเป็นเป็นเชื้อโรคเป็นอะไรอะเชื้อราเชื้อราอะไรเนี่ยทำนองเนี้ย เกิดความเสียหาย เออทำให้ เอาเป็นว่าขาดทุนอ่ะ อ่า ทีนี้เราก็ น้ำท่วมอย่างเงี้ยน้ำท่วมอ่ะพืชไร่ก็เน่าเสียหายนะอยู่ในน้ำอ่ะ ภัยแล้งก็ล้มตายไม่มีน้ำจะให้พืชไร่ได้กินได้ นะ ไม่มีรดน้ำอ่ะไม่น้ำพืชไร่ไม่ได้กินน้ำอ่ะมันก็ตาย ล้มตาย เออเราต้องทำสัญญา กับคนที่ในเจ้าของเงินอ่ะในทุนอ่ะ เขาให้เรากู้นะว่าเออถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เขาไม่สามารถจะมายึดที่ไร่ที่นาเราได้ไม่สามารถจะมาเอา รถ บ้านช่องทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเราได้ เออต้องทำสัญญาว่าถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็ จะมาเรียกร้องอะไรไม่ได้ คือขาดทุนก็คือต้องขาดทุนไปด้วยกันหมดก็ต้องหมดไปด้วยกัน มันไปกับน้ำแล้ว เออพืชไร่มันไปกับน้ำ หรือสัตว์ เอ่อ มัน ตายแล้งอะไรเงี้ย เออ มันตาย เป็นก็เป็นทั้งตำบลเลยนะ ทั้งหมู่บ้าน ทั้งตำบล ทั้งจังหวัดเนี่ย เป็นก็เป็นด้วยกัน ปลูกด้วยกัน แล้วก็ต้องเหมือนกันหมดละ เออ แล้วก็ไก่เป็นโรคหาโรคอะไรเงี้ย ตายกันหมดอะไรหมดเงี้ย เป็นเชื้อโรคนะ โรคระบาด โรคอะไรเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้ไข้หวัดนกมั่งเนี่ย ฆ่าไก่ฆ่าอะไร ยกขาปีก ยกฝูง ยกอะไร ถ้ามีการขาดทุนอะไรพวกเนี้ย หมดก็หมดไปด้วยกันนะ ขาดก็ขาดไปด้วยกัน ไม่ จะไม่สามารถเรียกร้องเงินคืนได้ เออ ต้องอย่างนั้น ต้องมีกฎหมายอย่างนั้นเลยนะ เราต้องทำกฎหมายแบบนั้น ต้อง มีกติกา มีข้อตกลงกัน สัญญงสัญญาน่ะ คือมันจะต้องหมดไปด้วยกัน จบไปด้วยกัน ขาดทุนก็ขาดทุนด้วยกัน ทั้งเจ้าของเงินน่ะ เออ เราเป็นคนทำอ่ะ เราเหนื่อย เรายาก เขาไม่ได้มาทำกับเรา เขาแค่ ให้เงินเรามา เราเป็นคนทำ คนเหนื่อย เขาไม่ได้เหนื่อย ถึงเวลารับ ผลประโยชน์เขาก็ได้รับเต็มที่ ทั้งต้นทุน ทั้งดอกเบี้ย เออ ยิ่งเราก็คิดเป็นเดือนเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ให้เขาสักที เขาก็คิดดอกไปเรื่อย เห็นไหมล่ะ มันก็ไหลขึ้นไปเรื่อย เราต้องรีบขายรีบอะไรทั้งนั้นนะฮะ ขาดทุนต้องขาดทุนด้วยกัน ถ้าเขาไม่ให้เงินมาทำ ทุนไม่ให้ เราก็ไม่ต้องเอา ไม่มีกินก็ไม่ต้องมีกินไปกันทั้งประเทศอะ ไม่มีข้าวกินก็ไม่มีข้าวกินกัน เออ ไม่มีเป็ด ไม่มีไก่กินก็ไม่ต้องมีกัน เอาอย่างนั้นเลย มันต้องแบบนั้น จริงไหมครับ เออ มันต้องทำสัญญาแบบนั้น ไม่ว่าที่ไหนอะ ไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลหรือของเอกชนก็ช่างอะ เออ เอาเงินจากที่ไหนก็ช่าง บริษัทไหนก็ช่าง ต้องเป็นแบบนั้น ทำสัญญากันแบบนั้น ทั้งประเทศ ขาดทุนให้ขาดทุนไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าเราต้องมารับผิดชอบ แต่ฝ่ายเดียว เออ รับผิดชอบชดใช้เขาหมดทุกอย่างเงี้ย โอ้ ตายเลย ไม่ได้ผุดได้เกิดกันแล้ว ใช่ไหม ชาวไร่ชาวนา ชาวเกษตรกรทุก ทุก ทุกคน เออ ผมพูดเรื่องจริงนะเนี่ย ขาดทุนก็ต้องขาดทุนไปด้วยกันดิ ไม่ โอ้ ไม่มีการขาดทุนเลยอ่ะ ขนาดเขาเล่นหุ้นเล่นอะไรกัน เขายังขาดทุนเลย เออ ดัชนีหุ้นตกหุ้นอะไรนะ ราคาทองราคาอะไรเห็นนะ ที่ได้ข่าวเนี่ย มีการเล่นหุ้นเล่นอะไรกันนะ เออ ราคาทองลง ราคาทองขึ้น อ่า หุ้นเท่านั้นเท่านี้ หุ้นตก ราคาน้ำมันอะไรเนี่ยนะ เคยได้ข่าวไหมล่ะ เออ ขาดทุนมันก็ขาดทุนไปด้วยกันดิ จะมาได้ตลอดเวลาได้ยังไงอ่ะเขาลงทุนกับเรา อะเขาให้เงินเราเขาก็หวังจะได้กำไรจริงมั้ย เออถ้าเกิดพืชไร่ดีฝนฟ้าดีน้ำไม่ท่วมเออฝนตกต้องตามฤดูกาลผลผลิตดี ไม่มีศัตรูพืชเออ เชื้อโรคเชื้อราอะไรก็ไม่มีเงี้ยผลผลิตได้ดีเขาก็ได้กำไรงามใช่ไหม เออเขาก็ได้ทั้งต้นทุนได้กำไร อ่า เขาก็ลืมตาอ้าปากได้นะ เออเขาก็มีความสุขแฮปปี้ ร่ำรวยอ่ะ มีเงินมีอะไรใช้ดี เราก็มีเขาก็มีเออมีก็มีด้วยกันเนี่ยถึงเขาสบายก็สบายด้วยกันนะแต่ถึงเขาขาดทุนนะเขาไม่ยอมขาดทุนกับเราอ่ะถึงเขาลำบากอ่ะ พวกเราลำบากอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ เออ เขาไม่ยอมขาดทุนกับเรา เออเขาจะมาเรียกร้องอ่ะ พอเราไม่มีผลผลิตให้เขาไม่มีเงินให้เขา เออไม่มีเงินคืนลงทุนที่เราไปเอามาไม่มีดอกเบี้ยให้ เขาจะมายึดที่ไร่ที่นายึดบ้านเราเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเราเราไม่มีที่อยู่ที่อาศัยเลยเขาเอาไปหมดเงี้ยเรายอมไม่ได้นะ จริงไหมเออ ขาดทุนก็ขาดทุนไปด้วยกันหมดก็หมดไปด้วยกันจะมาเรียกร้องไม่ได้ เออไม่มีเงินให้กู้ใหม่ก็คือไม่ทำก็ไม่ทำ เขาไม่ให้มาก็ไม่ให้มาไม่ต้องทำกันจริงไหม เออผมก็ไม่ใช่มาปลุกระดมอะไรนะนี่พูดเรื่องจริงอ่ะ เออพูดไปตามเหตุตามผลเนี่ยไม่มีก็ไม่มีไปด้วยกันจริงไหมขาดทุนก็ต้องขาดทุนไปด้วยกัน จะว่าเราเป็นหนี้ไม่ได้เราไม่ได้ไปเป็นหนี้ใคร เออจะเป็นหนี้ตรงไหน เขาให้เงินมาเขาก็หวังให้ได้กำไร แต่เราได้เงินมาเราก็หวังที่จะปลูกเราก็อยากหวังที่จะได้กำไรเหมือนกัน หวังได้กินได้อยู่ เออเมื่อมันขาดทุนก็ต้องขาดทุนไปด้วยกันเอาเรื่องจริงไหมครับท่านผู้ชมฟังฟังท่านฟังแล้วท่านคิดว่ายังไงผมบ้าไปหรือเปล่า ผมคิดอย่างเงี้ย เออ ก็เหมือนเล่นหุ้นอะ หุ้นตกมันก็ตกไปด้วยกันเนี่ยขาดทุนก็ขาดทุนด้วยกัน จะมาปรับนู่นปรับนี่ได้ยังไงเออเวลาทำสัญญานะครับ ขอให้ทำสัญญาอย่างที่ว่านะครับคือว่า ถ้าขาดทุนต้องขาดทุนด้วยกันไม่สามารถเรียกร้องเงินเงินทองคืนได้ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์มีภัยอะไรสักอย่างอ่ะ พอใครอยากจะให้มีเหตุการณ์ใครอยากให้ทำพืชไร่เราเสียหายจริงไหม เออ ขาดทุนก็ขาดทุนไปด้วยกันนะครับเวลาทำเวลาทำสัญญาเขาไม่ให้กู้เราก็ไม่ต้องเอา ไม่ไม่มีทำก็ไม่ต้องทำอดก็อดไปด้วยกันนี่แหละ เอาที่ไม่มีข้าวกินอยู่ได้ก็ให้อยู่ไป เออไม่มีหมูเห็ดเป็ดไก่กินน่ะ เอาที่ ก็ลองกันดู จริงไหมท่าน เออ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม มันต้องเป็นอย่างนั้น จะไปเอาที่ไหนมาคืน เออ ไม่มี เราไม่มีหนี้ ไม่มีสินกับใคร เราจะคิดว่าเราเป็นหนี้ เราทำสัญญา อย่าไปยอมเขา อย่าไปทำสัญญาว่าต้องใช้ทุกบาททุกสตางค์เอามาแล้วต้องคืนเท่านั้นเท่านี้ ถ้ามีเหตุการณ์ต้องมีก็ยกเว้น ต้องมียกเว้นถ้าเกิดตึกสงคราม เออ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ มีโรคโควิดอะไรเงี้ย เออ ให้มันจบจบไปแค่นั้นเลย เงินทุกอย่างทุกบาททุกตังค์ไม่ต้องคืน ต้องเป็นแบบนั้น เออ เรื่องจริงนะเนี่ย พูดเรื่องจริง มันขาดทุนไปด้วยกันก็คือขาดทุนด้วยกัน แล้วเราก็มาหาเงินหาอะไรช่วยกันใหม่ เวลาเหตุการณ์มันสงบแล้วอะ จริงไหม เออ มันต้องทำสัญญาอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องหาให้เขาทุกครบทุกบาททุกสตางค์ ถ้าหาไม่ได้ให้เขายึดไร่ที่นา ยึดบ้านยึดช่องยึดที่ยึดทางจนไม่มีอะไรเหลือแต่ตัวเงี้ยไม่ได้ไม่ถูก ไม่ว่าทำอะไรก็ช่างอะ ถ้าขาดทุนต้องขาดทุนไปด้วยกัน หมดก็คือหมด ถ้าถ้าไม่แน่ใจก็ไม่ต้องให้ยืม ไม่ต้องให้ให้เราต้นถ้าไม่ให้ทุนไม่ต้องให้ทุนมา เออ แค่นั้นเอง เราก็จะไม่ต้องเหนื่อยทำ จริงไหม เออ เอาที่ใครอดข้าวได้ เอาที่ อดข้าวอดปลา แกมีเงินแกจะเอาไปซื้ออะไรที่ไหนก็ไปดิ มันไม่มีของจะขายแก แกจะขนเงินไปอยู่ประเทศนอกไปซื้อกินประเทศนอกก็เรื่องแก จริงไหม เออ เอาขอบคุณครับท่านผู้ชม คุยอย่างเงี้ยเอา จะว่าไงก็ช่างเถอะ เออ ใครจะไป โอ้หาเงินไปใช้เขาเท่านั้นเท่านี้นะ โอ้ ขาดทุนมันต้องขาดทุนด้วยกันที่ครับ จริงไหมครับ เออ เราไปโกงเขาที่ไหนเล่า อืม ใช่ไหมครับ เออ ทำสัญญานะ ต่อไปทำสัญญาต้องอย่างนั้น ขาดทุนขาดทุนด้วยกัน ไม่มีใครโกงใครหรอก เออ ใครอยากขาดทุนมั่งอะทำอะไรอะ จริงไหม